สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ 22 นะครับเดือน 5 2566 นะครับผมก็วันนี้ดาวโจนส์ปกติของเรากลับมาแล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ชื่นชอบแนวทางลาวเอ็กต้านะครับก็สามารถเข้ากลุ่มได้นะครับเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะครับพี่ๆ 0822091054 นะครับ ID Line เนาะท่านใดสนใจนะครับสำหรับแนวทางนอกเหนือจากที่ผมลงใน YouTube นะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ของเรานะครับของเรามาแค่สายรูด มาแค่ตัวเด่นเนาะตัวเด่นในแค่รอบดาวโจนส์ VIP แค่นั้นเองนะครับเมื่อคืนนี้ ผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ลาวกาชาดผมให้2กับ8รูด8ผลที่ออก6 3 3 6 4นะครับหลัก4เนี่ยผมเล่น2 4 8 4เขาออก6 4นะครับ3 3เนาะผมเล่น2 3 8 3เขาออก3 3นะครับก็หลุดไปนะครับพี่ๆ ส่วนดาวโจนส์ VIP ผมให้0กับ6รูด6ผลที่ออก505กับ44นะครับเบิ้ลอีกแล้วอันนี้เบิ้ล33อันนี้44เนาะ05นะครับผมไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับผมเน้น มีหลักศูนย์เนี่ยผมให้01 04 07นะครับเข้ามา05เนาะ นะครับถ้าเกิดใครเอา0ไปวิ่งรูดเข้าไปที่05นะครับผม ส่วนนะครับลาวเอ็กต้ารอบเช้าผมให้5กับ5กับ9นะรูด5ผลที่ออก4 8 7กับ80เน้น90ออก80นะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับน่าเสียดายนะครับพี่ๆ ก็เฉียดไปเฉียดมานะครับสำหรับแนวทางนะครับเมื่อวานนี้เนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ก็เรามาลุ้นกันนะครับแนวทางของค่ำคืนของวันที่22นะครับชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ ลาวกาชาดนะครับลาวกาชาดผมได้ตัวเดิมนะครับพี่ๆ ผมได้8แล้วก็2เนาะ สายรูดผมให้ไปที่เลข8นะครับผม83 84นะครับ86 23 24 26นะครับเม็ดเดียว284นะครับผม ตัวเน้นนะครับพี่ๆตัวเน้นก็84 86แล้วก็23นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ VIP นะครับค่ำคืนนี้ที่ผมได้นะครับ ผมได้หลักศูนย์นะครับพี่ๆก็เป็นที่ เป็นที่เลข4นะครับ4แล้วก็0นะครับ สายรูดนะครับสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข0นะครับผม40 45 48 01 03 06นะครับเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่เลขหามเนาะ440นะครับผม ตัวเน้นนะครับตัวเน้นผมให้ไปที่03 01แล้วก็40นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้เปิดมาที่ลบนะครับพี่ๆเท่าที่ผมสังเกตนะครับถ้าเปิดลบตอนไหนนะครับพี่ๆเขาจะติดศูนย์มาตลอดเนาะนะครับ8 5 4นะครับลบ09นะครับอันนี้คือตัวเปิดนะครับผม บางทีพี่ๆก็ชอบเล่นแนวทางตัวเปิดนะครับจับวินเนาะ นะครับ ก็ของผมได้85409นะครับ แนวทางที่ผมจับได้นะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่เลข4แล้วก็0นะครับ ผมให้รูดไปที่เลข0นะครับผมอย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดลบนะครับวันจันทร์วันแรกส่วนมากเขาจะติด0มานะครับผม02 07 08นะครับ40 45 48นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่908นะครับ ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะถ้าชื่นชอบนะครับ นะครับผมนี่เลยนะครับ ก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆค่ำคืนนี้ผมขอให้พี่ๆสมาชิกเนาะโชคดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ